ดอกไม้สวยๆสำหรับคนสวย
พง แค่นี้โลกยังร้อนไม่พออีกเหรอ ทำไมต้องทำให้โลกร้อนมากขึ้นด้วยล่ะ นี่ รู้ไหมว่าที่เนี่ยเขาเรียกว่าสวนอะไร
สวนเฉลิมพระเกียรติไง
แล้วรู้ไหมล่ะว่าใครเป็นคนสร้าง
เออ
ก็สมเด็จพระเทพของเราไงล่ะ ด้วยสายตาอันกว้างไกลที่องค์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวองค์ปัจจุบันทรงเห็นว่าภัยพิบัติโลกร้อนจะต้องมาทำลายโลกและบ้านของเรา โดยเฉพาะในชุมชนเมืองที่มีแต่ความเจริญ แล้วก็ช่วยกันปล่อยควันพิษ แล้วก็ของเสียต่างๆมาทำลายสภาพอากาศและสิ่งแวดล้อม ไม่ต้องเถียงเลยนะ แล้วต่อจากนั้นเนี่ยท่านจึงมีราชดำริให้เรารักษาพื้นที่ 6 ตำบลในอำเภอพระประแดงให้เป็นสวนป่า โดยพื้นที่แห่งนี้เนี่ยเป็นพื้นที่สีเขียวที่มีขนาดใหญ่มากที่สุดกลางกรุงเทพมหานคร และแถบปริมณฑล ซึ่งในพื้นที่บริเวณนี้เนี่ยก็ยังได้ซื้อที่ดินรกร้างของชาวบ้านบริเวณนี้ เพื่อมาทำเป็นพื้นที่สีเขียวฟอกอากาศ เป็นปอดให้กับคนกรุงเทพ และที่นี่เนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา ได้จัดสร้างขึ้นเพื่อให้ประชาชนแถวนี้พักผ่อนหย่อนใจ เราว่าเธอต้องทำอะไรเพื่อช่วยโลกของเราสักอย่างแล้วแหละ
นี่เธอจะพาฉันไปไหนเนี่ย
ตามมาเถอะน่า
ทำไมขยะมันเยอะขนาดนี้เนี่ย
ก็มนุษย์น่ะไม่ได้ทำลายต้นไม้ที่เป็นแค่หัวใจของธรรมชาตินะ แต่ว่ามนุษย์ยังทำลายแม่น้ำลำคลองที่เป็นที่อยู่ของสัตว์น้ำรวมถึงแม่น้ำเจ้าพระยาที่หล่อเลี้ยงคนไทยทั้งประเทศด้วย
แล้วขยะมาจากไหน
ขยะพวกนี้เนี่ยก็มาจากประชาชนที่อาศัยในพื้นที่แถบบริเวณนี้ไง เขาก็จะปล่อยของเสียหรือว่าสิ่งสกปรกต่างๆลงมาในแม่น้ำเจ้าพระยา
แล้วขยะมาอยู่ที่นี่ได้ไง
ขยะพวกนี้เนี่ยบางส่วนก็จะถูกพัดลงทะเลอ่าวไทย ส่วนขยะที่เหลือเนี่ยก็จะถูกกระแสลมพัดเข้ามาในฝั่งแบบนี้ไง จะไปไหนเนี่ย
ก็กลับสิอยู่ทำไมแดดมันร้อน
กลับได้ยังไง ยังไม่ทำอะไรถ่ายโทษเลยนะ
ทำอะไรอีกแล้ว อย่านะฉันไม่ทำ โอ้ย เยอะขนาดเนี้ย เก็บไม่หมดหรอก
ก็ใช่นะสิ เราถึงต้องหาคนมาช่วยเก็บยังไงล่ะ
เก็บไปคนเขาก็ทิ้งมาใหม่อยู่ดี โอ้ยนี่มา
เราถึงต้องช่วยกันรณรงค์ให้คนที่อยู่ต้นแม่น้ำเนี่ยปลูกจิตสำนึกไม่ให้เขาทิ้งขยะลงมาในแม่น้ำเจ้าพระยาไง แล้วเราก็ต้องมาช่วยกันเก็บขยะเยอะๆด้วย
ถ้ามีทะเลก็ยังมีปลา ถ้ามีสัตว์ป่ามีพืชพันธุ์ ถ้ามีแมลงดอกไม้ก็ยังบาน นกยังบินต่อไป ถ้ายังคงมีแดดลมและฝน ก็ยังมีคนที่หายใจ เกี่ยวโยงกันเป็นหนึ่งครอบครัวใหญ่ ให้พึ่งพาอาศัยกัน พรุ่งนี้ของเราจะเป็นยังไง เมื่อโลกหายใจเบาลงทุกวัน แค่ถามตัวเองเท่านั้น เราอยู่กันได้ไหม ถ้าทุกหัวใจร่วมไม้ลงมือ ถ้ามือทุกมือร่วมแรงร่วมใจ ถ้าโลกไม่โดนทำร้าย คนก็อยู่ได้นาน ให้ปลายังคงอยู่ในแม่น้ำก็งามกว่าอยู่ในตู้ปลา ให้ลิงยังปีนต้นไม้ในป่า ไม่ต้องไปจับขัง มัน พรุ่งนี้ของเราจะเป็นยังไง เมื่อโลกหายใจเบาลงทุกวัน แค่ถามตัวเองเท่านั้น เราอยู่กันได้ไหม ถ้าทุกหัวใจร่วมไม้ลงมือ ถ้ามือทุกมือร่วมแรงร่วมใจ ถ้าโลกไม่โดนทำร้าย คนก็อยู่ได้นาน ทุกครั้งที่ไม้สักต้นหนึ่งถูกโค่นไป เรื่องเล็กก็กลายเป็นเรื่องใหญ่ สุดท้ายมันอาจส่งผลต่อคนเป็นล้าน พรุ่งนี้ของเราจะเป็นยังไง เมื่อโลกหายใจเบาลงทุกวัน แค่ถามตัวเองเท่านั้น เราอยู่กันได้ไหม ถ้าทุกหัวใจร่วมไม้ลงมือทำมือทุกมือร่วมแรงร่วมใจ ถ้าโลกไม่โดนทำลาย
อ่ะหยุดเลย แป๊บแป๊บเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ฉันปลูกเองกับมือเลยนะ